สตรีมเมอร์ ท่านอยากเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม ผมก็เช่นกันฮะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองไอเดียของคอนเทนต์ที่น่าจะ work ใน stream แต่ข้อแม้คือ ห้ามเล่นเกม แล้วถ้าถามว่าคอนเทนต์คืออะไร คืออันนี้ฮะ คืออะไรก็ได้ที่มันบันเทิงอ่ะ ดังนั้นผมกับเพื่อนก็เลยคุยกันว่าไอเดียไหนที่เอามา stream ได้มั่ง แล้วมาดูว่าไอเดียของแต่ละคนถ้าผม live stream ผมจะไลฟ์ยังไงฮะ ซึ่งขอบอกคลิปนี้โคตรมั่วเลยฮะ แต่ผมโคตรสนุกเลย โคตรน่าผิดหวังเลย 7K ใน shitpost ที่แล้วเสียงมันเป็นไงนะ อีกอันนึงอ่ะ มันก็ยังขาดอะไรไปอยู่ดีอ่ะอ๋อเสียงมันไม่ได้อ่ะ แล้วข้างในมันเป็นยังไง เหมือน ท่อแล้วก็มีไอ้ที่เป่าที่เป็นเสียงตุ๊กตาเนี่ย 0 เต็ม 10เอาล่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งฮะ ไอ้ ตุ๊กตาหน้าตาเหมือนกระบองเพชรโง่ๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เบิ่มเบิ่มคือลือ 49 บาทเนี่ยตัวนี้ แบบปิดไปก่อนน่ารำคาญเป็นบ้าเลยเดี๋ยวอะไรเอาวางไว้ตัวนี้ดีกว่า ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย โห เดี๋ยว ผมยังไม่ได้แตะอย่างอื่นนอกจากแค่แบบแกะกล่องนั้นเลยนะแค่ตอนมาให้ก็เป็นสภาพนี้แล้วอ่ะ กู เขาใส่ก้อนหินมาป่ะเนี่ย โอเคของยังมาฮะ อันนี้คือไมโครโฟนกับบลูทูธราคา300 บาท ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test
Power on. Bluetooth mode.
เฮ้ย เดี๋ยวเสียงเมื่อกี้คุณเสียงเมื่อกี้ดาราใช่เปล่าขอ your Bluetooth has connected successfully แล้ว ขอเสียงนั้นหน่อย Power on
Bluetooth mode.
Your tooth smell ฟันท่านเหม็นนะทุกคนฟังมันด้วย แล้วใช้ไมค์ยังไงเนี่ย แล้ว
Microphone 1.
ไมโครโฟน one ใช้ได้เว้ย นึกว่าจะไม่ได้เล่น Power แล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานบุญงานกุศลในวันนี้ก็ขอเชิญเข้าที่งานที่วัดจุดๆของเรานะครับผมทางเราได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้เพื่อให้ท่านพักผ่อนหย่อนใจในขณะที่ท่านได้บุญด้วยนะครับผมอย่าลืมใช้เงินเพื่อบุญเพื่อกุศลนะครับฝั่งทางซ้ายของวัดเราเนี่ยก็มีซุ้มที่เราเณรที่เพิ่งบวชเข้ามาใหม่จะโชว์ขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นซุ้มของการสอยดาวนะครับผมหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีปัญหาขัดสนหรือว่ามีปัญหาการติดการพนันเราแนะนำว่าอย่าไปเล่นสอยดาวนะครับผมเพราะผมสอยมา300 บาทผมยังไม่ได้คืนสัก5 บาทเลยครับผม
เจ็ดเค ไม่ชอบอ่ะ ถ้าเราผสมสองอย่างเข้าด้วยกันล่ะ
Microphone 1.
แหมเสียงหวานเชียวนะไอ้เปรต ผมว่ามีผีสิงอยู่ข้างในนั้น หุบปาก Shut up หุบปาก คอนเทนต์วันนี้สนุกกว่าที่คิดว่ะ คุ้มค่า เฮ้ย เดี๋ยวบันทึกเสียงได้ด้วยเหรอ เอ โย เอ โย เฮ้ย หลอดไฟผมอัจฉริยะว่ะแป๊บนึงนะ มันมีอีกแอปหนึ่งด้วย เอเอโอ เอ สนุกแล้วกูทีนี้ เอาละเพิ่มเสียง ทุกคนพร้อมนะ เชี่ยวันนี้โคตรสนุกเลยอ่ะ ไลฟ์กลางแจ้ง แกล้งพุ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร ผมพอมีไอเดียอยู่ ว่าจะทำยังไงให้ไลฟ์กลางแจ้งตอนค่ำได้ฮะ นี่ ผมมีอันนี้ ซึ่งมันก็คือลู่เดินเว้ย การเดินเนี่ย ส่วนใหญ่คนเราไม่ทำตอนไหน ตอนเช้าไงล่ะ กลางแจ้งด้วย อ่ะซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเกิดผมสามารถเดินในห้องนี้ได้ฮะ เราก็ไม่ต่างอะไรจาก live stream กลางแจ้งละ ถูกต้องไหม ผมรู้ผมปัญญาอ่อนฮะ แต่อย่าเถียงเถอะ เอาละแค่นี้ยังกลางแจ้งไม่พอฮะ นี่ สวัสดีครับผมทุกคนฮะ ก็ ขาดเสียงลมเสียงลมดังๆ ก็วันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมพาทุกคนมาอยู่ในสวนสาธารณะวันนี้ เพื่อที่ สวัสดีครับผม เพื่อที่เราจะได้ออกกำลังกายกันครับผม เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอยู่แต่ในห้องเดิมๆมาไลฟ์สวัสดีครับพี่อ๋อจะเดินเดินมากันแล้วครับโอเคครับผมอากาศดีครับวันนี้นั่นแหละครับผมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้เรามาเดินเขากันนะครับ เช็ด บ้านอยู่กันดารฮะ ตลาดสดไม่เปิด ร้านที่เปิดเหลือแค่เนี้ย เปลี่ยนหัวข้อฮะ อุ่นอาหาร ข้าวเหนียว เกี๊ยว แล้วก็ อันนี้มันไก่โคตรเผ็ดปะ ทอดอีกรอบเพื่อจะหายเผ็ดขึ้น เอาล่ะระหว่างรอฮะผมไม่ได้เปิดตู้นี้นานแล้ว แข็งเป๊กเลย เอาละอุ่นเกี๊ยว เข้าไป ผมจะกินหมดเปล่าเนี่ย เอาละ ไก่เสร็จละ ตอนนี้ผมเหลือสาหร่ายแต่เมื่อวานฮะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยว ไม่ ผมว่าผมนั่งเผ็ดไก่นานไปนิดนึงว่ะ โคตรเผ็ดเลย คุ้มค่าเปล่าวะเนี่ย เออเว้ยวันนี้สนุกดีเว้ยเอาล่ะก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นหรือว่าไอเดียในการ live stream อะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมเหตุผลที่ผมไม่เปิด live stream แล้วก็ถามทุกคนก็คือมันโดนป่วนเยอะฮะแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดใครก็ตามที่ดูมาถึงตอนท้ายคลิปได้ผมเชื่อว่าทุกคนมีวุฒิภาวะพอที่ไม่ใช่พวกหนึ่งในนั้นที่มาสแปมช่องแชทผมตอนที่ live stream อยู่ในช่องหลักหรอกฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครอยากดูคลิปดีๆก็สามารถดูในช่องได้นะครับผมมีให้ดูอีกเยอะแยะเลยครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมหลายคนอาจจะอ้วกไปแล้วเพราะมึนแต่ขอประทานโทษครับผมสมองผมวันนี้มันโกลาหลเหลือเกิน